เอายัง
เอาแล้ว
ครับวันนี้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 นะ วันนี้เลย วันนี้ก็มาดูห้องห้ากันว่าทำอะไรกันอยู่
เร็วพาทัวร์เร็ว
มามามาไปทัวร์ไปทัวร์ห้องห้าดูโห
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปก่อนกูไปก่อนกูเป็นกล้อง
ทำงานเนี่ยครับทำงานนะครับ ไม่ทำด้วยกูอ่ะทำไมทำทำไมอ่ะมสแล้วทำทำไมอ่ะ
ทำไมถึงต้องทำกันมาทุกคน อธิบายดิ
วันนี้เป็น โอ้โห ไอ้เหี้ยวันสุดท้ายอ่ะของชีวิตพวกแม่งอ่ะดูขนาดตอสอ่ะ คนที่ไม่เคยเรียนยังทำอ่ะเนี่ย
ตอนถ้าสัมภาษณ์ตอนเริ่มสัมภาษณ์ตอน
สามารถตอสคิดยังไงกับการทำงานวันนี้ครับทำทำเหี้ยอะไรเหี้ยกูจะเอาหมอนมากูลืมเอามาเนี่ย
มาลอกอะดิโอ๊คสรุปเปลี่ยนเป็นลาเลลูยังไงวะ
ตัวลูกเปลี่ยนเป็นลาเลลูยังไงใช่ไหม
ขอชี้ชี้ซาเลยเร็ว
เดี๋ยวค่อยคุยกันโอเคครับ เฮ้ย ไอ้น้ำไอ้น้ำไม่ใช่ด้วยเหี้ยไอ้น้ำออกกล้องด้วยเหี้ยก็เรื่อยเลยดูบีเบอร์โอ้โหข้าวโพด
เฮ้ย
เจอเพื่อนแล้วครับ ไม่ทำเหมือนเหมือนกูครับ เพื่อนกู
ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคะคุณโอ
เพราะวันนี้เขาบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ส่ง ไปกับกู ก็จำไว้นะว่าก่อนทำตั้งแต่แรกๆอ่ะ ทุกอย่างก็จะไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ไม่หรอกไอ้เหี้ยเขา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเขาสั่งตอน
เดิม
เขาสั่งวัน
จะหมดไง
เอาหรอก
ศุกร์อ่ะ
ก็เหมือนเดิม
เขาบอก
ฮะก็
มันอ่ะ ก็ถ้าเกิด
ถ้าหลับไปแล้วก็อย่าลืมตื่นขึ้นมากินยานอนหลับ
แต่ถ้าติดมส
แต่ถ้าติดมสต้องทำอะไรต้องทำอะไร
ทำ
ต้องทำอะไรต้องทำอะไรวะ
พูดถึงธรพจน์
ต่อต่อให้งานสองครั้ง ถ้าอยากให้สินนรพจน์ก็ต้องมส
โอเคแล้วโอ๊กเป็นไร
ขณะนี้เวลาก่อนก่อน
ตอน
ตอนนี้ก่อนกินข้าวอีกแล้วครับ
กินข้าว
เขาก็ปล่อยให้ฟรีอีกแล้ว
เขาปล่อยให้ฟรีให้ผ่านงาน แล้วดูแล้วเราทำอะไร
ดูห้องห้าพาทัวร์ห้องห้า
ร้องเพลง
พาทัวร์ห้องห้า
ร้องเพลงเหมือนเดิม
งานเราครบแล้วดิ
พบพี่อะไรไม่ได้ส่งอะไรเลย ไปละ
ไม่ทำ
ไม่ทำด้วย
ไปดูคนอื่นเขา
คนที่แม่งไม่คิดไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำอ่ะ
แม้อินโดไทยไม่ส่งที่เย็บให้
เออ
เฮ้ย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 
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ
ทำแล้วนะโฮมมี่อะ
ทำแล้วนะโฮมี่ทำแล้ว
ไปต่อ
ไอ้ฟ้าอ้วนก็ทำแล้วนะฟ้ามเอาจริงยังวะ
นี่คนนี้เอาจริงเหรอเหมือนเหมือน
นอกนอกจากจะเอาจริงแล้ว
ใครดูใครดูใครดูในการ์ตูนญี่ปุ่นว่าที่มันจะมีไฟขึ้นมา
ยังจะเปลี่ยนแว่นใหม่อีกนะครับ ไอ้น้ำอย่าไปโดนมันนะเว้ยโดนกระทืบไปหัวหน้าครับ
นี่
เนี่ย
คุณคิดว่าเทอมนี้คุณจะได้เกรดเท่าไหร่ดีคะพิมพการ
หน้าโคตรเจ้าเล่ห์เลย
เกรดวิชาอะไรคะ ก็ทุกวิชาค่ะคุณคิดว่าจะเท่าไหร่คะ
สี่สิคะ
ไม่
จบแล้วครับเจ็ดกูไปละจบแล้วเทอมเนี้ย
เนี่ยจบ
เทอมหน้ากันเทอมหน้าเทอมหน้าเอาจริงละ
Your face
And today, I will going to other formally. Let's go.
Saturday morning, down out of bed. Get in my car and then I on the way to you. Knock at your door and heart in my hand. To ask me a question. An old-fashioned man. Yeah.
Yeah, oh, oh.
To the day But the answer is no. Why you gotta be so rude? You're not human too. Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry her anyway. Marry that girl. Say, marry that girl. You will be a family. Why you gotta be so rude?
ออกกำลังกายครับเพิ่งเคยเล่นครั้งแรก
ไหน
นี่ไงครับ
โอ๊ย
เล่นครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้
นี่คือกีฬาอะไรวะ
ช่วยได้เหรอ
มึงดูเพื่อนข้างหลังมึงเขาทำอะไรกัน แล้วมึงดูมึง
ตอนนี้เรากำลังจะแข่งโอลิมปิกที่ญี่ปุ่น ในในหมอยทอง
เออ
หมอยในหมอยทอง
จากประเทศอะไร
จากประเทศรัสเซีย
ไปถอยถอยถอย
ครับเชิญดูได้เลยครับ
รัสเซียรัสเซีย
เท่ๆดิ
รัสเซียนี่โอ้โหตอนนี้มา เอาทาแป้งก่อนทาแป้งก่อนตบมือทำที่อะไรวะตบทำไมเนี่ยตบมือทำไม
เอาแป้ง
แล้ววะ
เอ้ยอาท่านี้คือท่าฟิล์มแอนเบิร์บฟิล์มแอน
พีรวัตร
วัดอะไร เออ
พีรวัตรอรุณครับแหม
เออจากประเทศสกลนครแก้ว ประเทศสกลนครเอาแดกหมาไงสัส
นครพ่อ ว่ายเก่งนะประเทศเนี้ย
เอ๊
ไม่เห็นจะยกขึ้นเลย
เฮ้ยน้อง
สองไป ไอสัตว์อย่าบอกนะท่าท่าเล่น อันนี้คือการออกกำลังกาย warm ก่อนครับอ่า warm warm ครับ warm ครับ warm
โคตรจังไร
warm โฮมี่ประชาชื่น โอ้เขารอดูโฮมี่ประชาชื่นกันครับ
อะไร
ดูฮอมมี่กันเป็นพันเลยฮะ
โอ้โห นี่นี่คือ
โฮมี่ประชาชื่น
โอ้โห คนดูเป็นพันเลย โอ้โห คนดูเป็นพันเลยมี่เร็ว
เป็นพันร้อยเลย
เป็นพันอะ
และโฮมมี่ประชาชื่นนะครับ
Easy easy
easy
easy for RTC นะ ต่อไปครับ จอมพลังที่แท้จริง อดีตเข็มขัดแชมป์โลก มวย มวย
ไม่เกี่ยวที่อะไรเลย
เข็มขัดแชมป์โลก มวยใต้น้ำ โอ้ easy สุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายแล้ว
อดีตแชมป์แชมป์ไปนี่ แชมป์วาดภาพ
เย็ดเข้ค่ะ
โอลิมปิก
หันหันหลัง หันหลังทำไม
ยังยังมึงไม่จำเป็นต้องมองหน้าหรอกไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ยกไปเก็บได้มึงอ่ะ เขาเขากำลังไล่ไล่วิญญาณร้ายออกจากที่ทุ่มน้ำหนักอยู่ เอาแล้วจะออกไม่ออก จะออกไม่ออกครับ จะออกไม่ออก ยังไม่ออกอีก ยังไม่ออกอีก ยังไม่ออกอีก
ไอ้เหี้ยเจ็บขา
ยังไม่ออกอีกมึงเนี่ยมึงยังไม่ออกไปอีกออกไปเลย ไอ้สัตว์
เขายก ไอ้น้ำไอ้น้ำเร็วน้ำ
ตีร้าย
ไม่เอา
เอาแล้วครับ
น้ำ
นักกีฬาทีมชาติของประเทศ
กูเป็นนักกีฬาหญิง
ตุรกี ยกมาให้เลยอ่ะ ยกมาเลย
ยกมาแล้วนอนอยู่ในห้อง
เอาดิน้ำใช้ใช้เท้าเท้าเดียวยกดิ
ยังไม่ควร
โอ้โห ผู้หญิงเขาอ่อนแอไงแบบยกยากเปล่าวะ ไหนลองดิ
ไม่ยกมือเดียวเลย
โอ้โห easy สัตว์อ่ะ เห็นมึงเห็นกล้ามตรงหัวไหล่เขาไหมครับ
เย้
ครับก็ขอจบรายการเลยครับ จบรายการโอลิมปิก โอลิมปิกนิกนะครับ ผู้ชนะไม่มีหรอกครับ เราตัดสินตรงที่ว่า
เราจะคบกันได้หรือเปล่า
เฮ้ย ว่าเรา ว่าเราจะไปเปล่าอ่ะ เออ ไปไหนไวะไอ้เฮีย
ว่ามีเพื่อนเยอะขนาดไหน
ไอเนี่ยเราจะตัดผมทรงอะไร
เออ
เอาผมตีเลย
เออเล่นเลยโพยอ่า
ว้าว
ต่อไปว่าเราตรง
นี่น่ะ
แล้วเราจะเซ้งผมเป็นไงวะ
ไหนว่าว่าอะไร
ว่าเราจะมีไหมอ่ะ
เราจะมีไหม
เออไอ้เต้ว่าเราจะอะไรเต้
ว่าเราจะได้กลับไหมอ่ะ
ว่าจะมีพ่อไหมนะ
เอ อ ตัดสินว่าตัดสินตรงไหนน้ำตัดสินตรงไหน
ตัดสินว่าใครมีพ่อไหม
อ่า ตัดสินตรงไหนโฮม
กินหมาพันธุ์อะไร
เออ